I miss all hate on her. I miss all hate on her. Miss all hate on her. Yeah, I miss.
อย่าหักเชีย
อัดคลิปก่อนไปอัดแค่สิบนาทีเอง
ไป อย่าข้างเดียว
โอเคนะครับผมกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับก็วันนี้ผมจะมา เอ้ยผมพูดเสียงดังไม่ได้ดิเสียงมันแตกเนาะก็วันนี้ผมจะมาเอ่อรีวิวสคริปต์ของ HOHO Hub นะครับผมซึ่งอัปเดตมาใหม่นะครับก็ฟาร์มเกาะใหม่ได้แล้วนะฮะก็ ลองมาเล่นดูนะครับว่ามันดีหรือเปล่าเนี่ยก็ก็จะไปดูนะฮะรีวิวของสคริปต์แบบ HOHO Hub นะฮะไอของ HOHO Hub <laughs> ในแบบ blox fruit นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเนาะ ก็พูดไวก็เป็นอีกอย่างนะไม่พูดไวก็เป็นอีกอย่าง <laughs> คือเอ่อเสียงมันแตกๆนะครับเพราะว่าผมอัดในมือถือพ่อผมเนาะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอเสียงมือถือพ่อผมเนี่ยมันแบบมันก้องๆกังวานยังไงไม่รู้นะเสียงมันไม่ค่อยชัดนะครับผมไม่ค่อยชัดเจนเนาะ มันฟังแบบอืมแบบยังไงอะเสียงแตกๆนะเวลาฟังเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมขอแค่รีวิวสคริปต์ให้คุณผู้ชมดูได้ก็พอแล้วนะฮะโอเคนะครับผมก็เอ่อสคริปต์นะฮะก็เดี๋ยวทิ้งไว้ใน Discord แล้วกันนะครับแล้วก็ด้านล่างคลิปนะฮะเข้าเอา Discord ง่ายสุดแหละนะ ง่ายที่สุดเลยนะฮะจริงก็คือผม จะลงสคริปต์ก่อนที่คลิปจะลงอีกนะฮะก็น้องๆน่าจะได้เล่นก่อนนะครับแบบไปติดตามในเอ่อ Discord พี่นะโอเคนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะมา run สคริปต์เลยตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ป่าวะเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง <laughs> กลัวหลุดโอเคยังอัดอยู่เนาะ โอเคนะฮะ ก็ก่อนจะไปดูด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะฮะก็กดติดตามด้วยโอเคงั้นก็ไปรีวิวกันเลย โอเคนะก็เออ เราก็เปิดโปรขึ้นมานะครับผมก็มาตรงซอยสองนะแล้วก็มาตรงนี้นะครับแล้วก็ ก๊อปสคริปต์นะฮะใน Discord ผมนะฮะหรือว่าในเอ่อด้านล่างคอมเมนต์ก็ได้เนาะก็กดมาวางเลย แล้วก็กด run สคริปต์ไปเลยนะครับ HOHO Hub นะครับผม นานจังวะเฮ้ย HOHO Hub รอโหลดแป๊บนึงนะฮะคนดู แล้วผมไม่สามารถดูด้วยนะเพราะผมอัดคลิปกี่ชั่วโมงละกี่นาทีละ โอ้ยแย่มากเลยตรงนี้ โอเค สคริปต์เป็นไง โอ้สคริปต์ขึ้นแล้วนะฮะคนดู นี่นะครับมันก็จะขึ้นคำว่า blox fruit ด้วยเนาะ ก็สามารถปิด ยู ไอ ได้เนาะ ยู ไอ นี้ก็รู้สึกจะเป็นอันเดิมนะครับผมก็เป็นสีฟ้าเนาะ ยู ไอ ก็สามารถปิดได้นะครับผม เอ่อตอนนี้ผมอัดได้กี่นาทีแล้วนะดูไม่ได้ด้วย โอเค มา เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะฮะคนดูผมกลัวแอปอัดมันหลุดโอเคนะครับผมก็เรามาดูฟังก์ชันออโต้ฟาร์มกันเลย อันนี้นะครับก็เหมือนจะเป็น mod หรือเปล่านี่ครับอันนี้ผมรู้คือน่าจะเป็นออโต้ฟาร์ม ถ้าผมพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะ คืออะไรอะ มี มีรีเซ็ตตัวเองด้วย ผมลองเปิดมั่วๆก่อนนะ เพราะผมก็ยังไม่รู้นะ เอ่อ อะไรเนาะ ทำอะไรได้ ปึ๊บ อันนี้ไม่สำคัญนะฮะ น่าจะไม่ใช่ auto farm ตรงนี้นะ อันนี้น่าจะเป็น auto farm นะครับผม ก็เลือกอาวุธนะครับผม ผมไม่รู้ว่า อ่า ไอ้หมัดมังกรเนี่ย มัน มันชื่ออะไรเนาะ หมัดมังกร เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะ กดเปิดไป มีระบบ เค เอฟ เค ด้วยนะครับ ก็ผมปิดไว้ แล้วกดเปิด มันถือไหม ถือนะฮะ เออ ลองเป็น นี่ล่ะ ปุ๊บ โอเค แล้วก็มากดอะไรอะ อ๋อ มีกำหนดเลเวลด้วยนะครับ ไหนวะ เลเวลสองร้อยขึ้น อันนี้เป็นบอส <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบอสนะครับ ผิดละ อะไรอะ เยอะแยะไปหมด อืม คืออะไร โอเค อันนี้มันใช้ผลปีศาจ ปิดไว้ก่อน ใช้หมัดไหม ผลปีศาจเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้จะเป็น เค เอฟ เค เนาะ มันจะไม่หลุดนะครับ มันมีระบบ เอ่อ เค เอฟ เค เนาะ เดี๋ยวผมจะปิด auto farm นะครับ auto farm จะเป็นอันที่สองตรงนี้นะครับ ก็ปิดไปนะ แล้วมันก็วาร์ปอะไรของมันก็ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกหมัดก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าหมัดอันไหนนะ อันนี้เปล่า ใช่ปะ ไม่ใช่นะครับ หมัดอันไหนวะ เปิด เค เอฟ เค ไว้ก่อน หมัดอันนี้เหลืออันไหนวะ <laughs> กดลงมาไปแล้วก็กด auto farm ปึ๊บ ใช่หมัดไหมเอ่ย ใช่หมัดหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันเป็น เอ่อ เปิดพลังของเผ่านะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ใช่แล้วนะครับ เป็นหมัดนะครับผม รวมมอนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย แต่ว่าค่าฟาร์มแบบนี้ไม่ตายนะ ผมดูแล้ว เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต่อยไวมาก โอเค โอ้ย รู้สึก เหมือนจะตีรัวเกินไปป่าวะ ผมลองฟังก์ชันอื่นดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ระบบฟาร์มนะฮะ ฟาร์มเลเวลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> ค่อนข้างฟาร์มไวนะ ผมรู้สึกว่า มันมังกรมันตีช้าเนาะแต่ว่ามันมันไวดีนะ ดูดิว้าไวมาก คือเอ่อต่อให้มือถือพ่อผมเล่นได้แต่ผมก็ไม่ค่อยเล่นหรอก blox fruit นะ เพราะว่าไม่ค่อยซีเรียสกับพวกเกมอะไรสักหน่อยนะครับก็แค่มันรีวิวสคริปต์เฉยๆเนาะ ต่อยต่อยไวอยู่นะ ต่อยไวใช่ไหมคนดู นะมันไวจริงนะครับผมมีทะลุตกน้ำด้วย คือค่าจะปล่อย เค เอฟ เค ก็คือเปิด auto farm แล้วปล่อยเลยเนาะ ไม่ต้องจับหน้าจอนะครับ มันมีใส่โค้ดอัตโนมัติไหม ผมต้องรอดูนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวปิด auto farm ไว้ก่อนเนาะ โอเคปิด auto farm ไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลองฟังก์ชันอื่นดูนะฮะเพื่อให้คลิปมัน ไม่ช้านะครับผมเพื่อจะได้เล่นได้นานๆอันนี้อะไรอ่ะตีบอสหรือเปล่าแต่ต้องรอดูนะฮะคนดู เอ่อผมว่ามันน่าจะกดเลือกอาวุธหรือเปล่านะฮะ ผมรู้สึกว่ามันว้าไวนะ ว้าไวมาก อะไรอะไร เยอะแยะไปหมด อันนี้น่าจะเป็น mod นะครับ mod หรือ warp เกาะ มันยังไม่สุดนะมันสามารถเลื่อนได้อีกดูดิ ปุ๊บโอ้โห เลื่อนได้เยอะมากนะครับ คือคงต้องมีหลายคลิปแหละ น่าจะฟาร์มไม่หมดนะครับ มันมาบอสเกาะเต่านะเกาะเต่าหรือเกาะใหม่วะ เกาะใหม่นะครับ เหมือนมันจะทำอะไรอะมายืนตรงนี้เฉยๆเหรอ แล้วทำอะไรต่ออะ ก็ไม่มีอะไรนะดูดูจากทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไร ตายเหรอ ก็เหมือนแบบมันบั๊กแล้วมายืนตรงนี้นะ ที่สำคัญคือบินได้ด้วย โอเค ก็เอ่อระบบออโต้ลงดัน เดี๋ยวผมหาแบบหนึ่ง เอช พี คูณสองนะ กดปุ๊บไป คืออะไรอ่ะ คูณสองอะไร เลเวลเหรอ คูณสองเลเวลปะ กดตายไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันอื่นผมไม่อยากรีวิวนะฮะ ปิดไว้นะครับ เยอะนะฮะอันนี้เลือกบอสหรือเปล่าบอส บอสไม่เกิด มันให้เลือกอาวุธที่จะไปตี เอ่อเอาบอสที่เลเวลเยอะๆหน่อยแล้วกันนะฮะเอาเป็นสองร้อย ทุเรศทุเรศ โอเคน่าจะเป็นบอสเอ่อ บอสที่ใช้ผลน้ำหนักเนาะ มันมันมันจะฟาร์มยังไง ใช้หมัดเนาะ หมัดตีใช่ปะ เหมือนมันจะวาร์ปมาเฉยๆนะ นี่นะ เหมือนมันจะวาร์ปมาหาบอสทิลมี่นะ ไม่รู้ว่าผมพูดชื่อผิดหรือถูกปะโอเค มาเดี๋ยวผมลองใส่ skill กลับมาหน่อย ไม่ได้ด้วยอะเป็นไรอะโดนต่อย ไม่ได้นะทำไมผมใส่ skill ไม่ได้วะ กดกดไฟไม่ได้ด้วยอ่ะ what the heck ธรรมดาเอออืมเหมือน bug นะ เหมือนจะเป็น bug นะครับผม อันนี้ก็เป็นวาร์ปหาบอสแล้วกัน อ่ะต่อไปคืออะไร ผมไม่อยากเปิดมั่วนะ ผมกลัวเป็นเด็กนะ อันนี้ มันเป็นคำสั่งอะไรนอต่อยไม่ได้ด้วย เอ่อโอเค คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันอื่นผมไม่อยากรีวิวเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมไม่เข้าใจเนาะ ผมก็แค่มารีวิวฟังก์ชันออโต้ฟาร์มเฉยๆเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ไหนๆที่ผมอาจจะไปดูความรู้มา หรือว่าของ HOHO Hub นะครับ มันเป็นฟังก์ชันแบบ <coughs> สามารถลงดันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาเล่นดูนะครับ เพราะว่าผมก็ยังงงอยู่นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้ผมมารีวิวแค่ออโต้ฟาร์มนะครับ เกาะใหม่เนาะ ก็ฟาร์มได้นะครับ ผมก็สามารถไปเล่นดูนะครับ ผมก็ฟาร์มได้อยู่นะครับ ก็มีแบบเอ่อ เค เอฟ เค ไว้ด้วยนะครับผม น่าจะไม่หลุดหรือเปล่าเนาะ เพราะมันแบบมี เค เอฟ เค เนาะ โอเคนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับผม อาจจะเสียงเบาหน่อย บ๊ายบายครับ <laughs> ไอเชียตู้